สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ ผมนายเศรษฐาทวีสิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการ โหวตในวันนี้ ผมจะพยายามทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับขอบคุณครับ ขั้นตอนต่อไปก็คง ขอคอยพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวตามมาขอบพระคุณครับ ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลโทรมาติดต่อยินดีบ้างหรือยังคะพรรคต่างๆอะค่ะ
มีแล้วครับมีบ้างแล้วครับมีบ้างแล้วครับ
มีพรรคใดบ้างคะที่โทรมายินดีเปิดเผยได้ไหมคะ
ก็เป็นการกล่าวสั้นๆนะครับ
ไปเจอพี่น้องประชาชนด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะด้านหน้า ด้านหน้าค่ะ
ใจเย็นครับอย่าเหยียบ อย่าเหยียบครับ
ไม่ได้พูดอะไร ยาวนะแค่ ขอบคุณพี่น้อง
ชุลมุนนะฮะ
แหวกหน่อยครับแหวกหน่อยนะฮะ แหวกหน่อยครับผม